ทำคุณงามความดีนะคะทำคุณประโยชน์ต่อสังคมนะคะรวมทั้งได้เลี้ยงดูบุตรนะคะ ได้ประสบความสำเร็จทุกท่านนะคะสำหรับประวัติของคุณแม่แต่ละท่านนะคะท่านก็หาอ่านได้นะคะที่บอร์ดนิทรรศการนะคะ ซึ่งต่อไปเราคงจะทำเป็นรวมเล่มนะคะสำหรับคุณแม่ดีเด่นของตำบลสุเทพนะคะ ค่ะโอกาสนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีตำบลสุเทพนะคะ